สวัสดีค่ะ บันทิตาค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องระบบภาษีอากรอิเล็กทรอนิกส์ หรือเรียกสั้นๆว่า E-Tax ค่ะ ในเนื้อหาจะกล่าวถึงลักษณะและหน้าที่หลักของระบบ E-Tax ค่ะ ว่ามีความสำคัญอย่างไรในชีวิตประจำวัน และเพื่อให้เข้าใจได้มากยิ่งขึ้นก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหลักนั้น เรามาดูในส่วนของภาษีกันก่อนเลยค่ะ ว่าภาษีคืออะไรและมีหน้าที่วัตถุประสงค์อะไรบ้าง ภาษีอากร ความหมายของภาษีอากรในที่นี้คือ ทรัพยากรที่โอนจากภาคเอกชนแบบบังคับไปสู่ภาครัฐ เพื่อใช้จ่ายในกิจกรรมตามวัตถุประสงค์ของภาครัฐ เพื่อเน้นประโยชน์ส่วนรวมของประชาชน โดยผู้เสียภาษีไม่จำเป็นต้องได้รับประโยชน์ตามจำนวนเงินที่จ่าย ประเภทของภาษีอากรแบ่งเป็นภาษีทางตรงและภาษีทางอ้อม ซึ่งกฎหมายที่รัฐบาลใช้ในการเรียกเก็บภาษีคือประมวลรัษฎากร ต่อไปเราจะมาพูดถึงวัตถุประสงค์ของภาษีอากรกันนะคะ ว่ามีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรและใช้ทำอะไรได้บ้าง มาฟังกันเลยค่ะ ประการแรกใช้เพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพในการจัดสรรทรัพยากรภายในประเทศ ยกตัวอย่างเช่น การเก็บภาษีสิ่งแวดล้อม ปรับปรุงมาตรการภาษีเพื่อลดการผูกขาด สอง ใช้เพื่อกระจายรายได้ที่เป็นธรรม หรือการลดความเหลื่อมล้ำในสังคม ภาษีอากรถูกนำไปใช้เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจน และยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ยกตัวอย่างเช่น การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ การตรึงราคาแก๊ส น้ำมัน และประกันสุขภาพถ้วนหน้า สาม ใช้เพื่อธำรงไว้ซึ่งเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ ภาษีอากรสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจได้ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเศรษฐกิจซบเซา ให้ลดภาษีเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ และเมื่อเศรษฐกิจเฟื่องฟู ให้ขึ้นภาษีเพื่อลดความร้อนแรงของระบบเศรษฐกิจ สี่ ใช้เพื่อส่งเสริมการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง สามารถใช้มาตรการด้านภาษีกระตุ้นเศรษฐกิจได้ ยกตัวอย่างเช่น การลดภาษีมูลค่าเพิ่ม เพื่อกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศ ทั้งนี้จะเห็นได้ว่าการจัดเก็บภาษีอากรของภาครัฐนั้น มีความสำคัญต่อการพัฒนาบริหารประเทศเป็นอย่างยิ่ง นอกจากจะเป็นรายได้หลักของรัฐบาลแล้ว ยังเป็นเครื่องมือหรือตัวช่วยในการจัดการบริหารเศรษฐกิจภายในประเทศ ทำให้มีเสถียรภาพ และมีการเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องอีกด้วย หัวข้อต่อไปเรามาทำความรู้จักกับการเก็บภาษีแบบระบบเดิม ว่ามีลักษณะคร่าวๆประมาณไหนกันนะคะ ปัญหาหลักของการจัดเก็บภาษีแบบระบบเดิม มักเกิดจากผู้ประกอบการหรือผู้มีหน้าที่เสียภาษี มีเจตนาที่จะหลบเลี่ยงภาษีด้วยวิธีการต่างๆ โดยมักให้เหตุผลว่าไม่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องภาษี และมองเป็นเรื่องยุ่งยากขั้นตอนเยอะ เพราะต้องศึกษาทำความเข้าใจกับระบบการจัดเก็บภาษี และเอกสารที่เกี่ยวข้องต่างๆมากมาย หรืออาจมีอีกหลายเหตุผลอื่น แต่หลักๆคือ การที่ไม่เชื่อมั่นว่าเงินภาษีจะถูกนำไปพัฒนาประเทศอย่างแท้จริง หรือกลัวกำไรที่จะได้จากธุรกิจจะลดน้อยลง การออกแบบระบบการจัดเก็บภาษีจึงจำเป็นต้องออกแบบให้มีประสิทธิภาพ และสามารถสร้างรายได้ที่เพียงพอต่อการพัฒนาประเทศของรัฐ ในขณะเดียวกันยังต้องเป็นธรรมต่อผู้จ่ายภาษีอีกด้วย ซึ่งปัจจุบันโลกกำลังก้าวสู่ยุคของดิจิทัล และประเทศต้องขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยเทคโนโลยีของดิจิทัล จึงจะมีการประกาศใช้การจัดเก็บภาษีรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดเก็บภาษีให้มากยิ่งขึ้น ผู้ประกอบการหรือผู้มีหน้าที่ต้องเสียภาษี จึงต้องศึกษาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องภาษี เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงในวันข้างหน้าต่อไป จากที่ได้เอ่ยถึงความหมายของภาษี และวัตถุประสงค์หลักของภาษี ว่ามีไว้เพื่ออะไร จะเห็นได้ว่าระบบภาษีเป็นกลไกหลักที่ทำให้ประเทศพัฒนาต่อไปได้ แต่เนื่องจากการจัดเก็บภาษีรูปแบบเดิม มีความล้าหลัง และขาดความน่าเชื่อถือ ภาครัฐจึงต้องดำเนินการพัฒนาระบบการจัดเก็บภาษีให้มีความทันสมัย จึงเกิดเป็นระบบภาษีอากรอิเล็กทรอนิกส์ที่เราจะพูดถึงกันต่อไปค่ะ ระบบภาษีอากรอิเล็กทรอนิกส์ เป็นการปรับเปลี่ยนรูปแบบของการดำเนินการยื่นภาษีใหม่ โดยการพัฒนาระบบบริการจัดทำจากเดิม ที่มีการจัดทำเอกสารด้วยระบบแมนนวลทุกขั้นตอน เปลี่ยนเป็นการนำเข้าส่งออกข้อมูลใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ และใบรับอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อสนับสนุนการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ครบวงจร ให้สอดคล้องตามโครงการระบบภาษี และเอกสารธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ ภายใต้ยุทธศาสตร์โครงสร้างพื้นฐานการชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์แห่งชาติ ต่อไปเราจะมาดูความแตกต่างระหว่างการจัดเก็บภาษีระบบเดิมกับรูปแบบ E-Tax ว่าแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนค่ะ ความแตกต่างประการแรกที่เห็นได้ชัดเจนเลยคือ ระบบเดิมจะมีการใช้กระดาษ เครื่องพิมพ์ หมึก และแบบฟอร์ม แต่รูปแบบของ E-Tax จะเป็นการใช้แบบ Paperless ซึ่งไม่ใช้กระดาษ เพื่อประหยัดต้นทุนและลดค่าใช้จ่าย ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการรับส่งเอกสาร ซึ่งรูปแบบเดิมจะใช้วิธีการจ้างคนรับส่งเอกสาร แต่ E-Tax จะใช้วิธีการรับส่งเอกสารผ่านทางอีเมล และข้อสำคัญอีกประการหนึ่งที่ทำให้การจัดเก็บภาษีรูปแบบ E-Tax ต่างจากรูปแบบเดิม คือ การจัดเก็บเอกสารแบบ E-Tax จะใช้วิธีการจัดเก็บรูปแบบไฟล์ ส่งผลให้การค้นหาเอกสารและการประเมินผลต่อยอดในองค์กรทำได้สะดวกและรวดเร็วกว่ารูปแบบเดิมที่ใช้วิธีการจัดเก็บเข้าแฟ้มแบบแมนนวล การดำเนินการจัดเก็บภาษีระบบ E-Tax นั้น จะดำเนินการอยู่บนพื้นฐานตามโครงการ National e-Payment ซึ่งประกอบไปด้วยโครงการย่อย สาม โครงการ ได้แก่ หนึ่ง e-Withholding Tax สอง e-Tax Invoice สาม e-Filing ซึ่งเราจะกล่าวกันในหัวข้อถัดไปนะคะ โครงการแรกที่เราจะพูดถึงกันคือ e-Withholding Tax นะคะ e-Withholding Tax คือ ระบบที่ออกแบบมาเพื่อปรับเปลี่ยนวิธีการจัดการ การหักภาษีเงินได้หักณที่จ่ายของผู้ประกอบการ กล่าวคือ มีการปรับเปลี่ยนให้ธนาคารเป็นผู้ดำเนินการเกี่ยวกับการหักภาษีณที่จ่าย แทนผู้ประกอบการ ดังรูปแบบในตารางที่ปรากฏอยู่ในสไลด์นะคะ ค่ะ จากตารางจะเห็นได้ว่าระบบ e-Withholding Tax เป็นระบบที่ธนาคารเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการเกี่ยวกับการหักภาษีณที่จ่าย ให้กับผู้ประกอบการทุกขั้นตอน ตั้งแต่การหักภาษี การทำหนังสือรับรอง จนถึงการนำส่งภาษีให้กับกรมสรรพากร ทำให้ผู้ประกอบการลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินการเกี่ยวกับการหักภาษีหักณที่จ่าย หลังจากที่อธิบายเกี่ยวกับ e-Withholding Tax ลำดับต่อไปที่เราจะพูดถึงคือ e-Tax Invoice และ e-Receipt ค่ะ e-Tax Invoice และ e-Receipt คือระบบที่ออกแบบมาเพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถออกใบกำกับภาษี และใบเสร็จรับเงินในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ แล้วเก็บข้อมูลในรูปแบบออนไลน์ โดยไม่ต้องใช้กระดาษ ซึ่งการจัดทำใบกำกับภาษี และใบเสร็จรับเงินในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ดังกล่าว จะต้องเป็นไปตามแนวทางที่กฎหมายกำหนดด้วย โดยหากใครที่สนใจจะเริ่มใช้ระบบ e-Tax Invoice และ e-Receipt ก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนใช้งานผ่านระบบทางเว็บไซต์ที่เปิดอยู่ในหน้าจอได้เลยค่ะ นอกจากนี้กรมสรรพากรยังมีทางเลือกอีกวิธีการให้เลือกคือ e-Tax Invoice by Email เป็นระบบที่สร้างขึ้นมาเพื่อสำหรับธุรกิจขนาดเล็ก ที่มีรายได้ไม่เกิน สามสิบ ล้านบาท ให้สามารถจัดทำใบกำกับภาษีในรูปแบบไฟล์ทั่วไป เช่น Word Excel หรือ พี ดี เอฟ แล้วใช้วิธีการประทับรับรองเวลาสำหรับควบคุมตรวจสอบการส่งข้อมูลใบกำกับภาษี เพื่อยืนยันความถูกต้องของข้อมูล ต่อไปจะเป็นหัวข้อสุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันในระบบ E-Tax นะคะ ซึ่งก็คือระบบ e-filing ค่ะ e-filing คือการเปลี่ยนวิธียื่นแบบแสดงรายการทางภาษี จากการส่งเอกสารในรูปแบบกระดาษด้วยตนเอง เป็นการยื่นแบบแสดงรายการภาษีทั้งหมดในรูปแบบออนไลน์ เพื่อลดต้นทุนค่าจัดทำเอกสาร ลดระยะเวลาในการจัดเก็บข้อมูล ไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทาง กรมสรรพากรมีแนวโน้มผลักดัน เรื่องการยื่นแบบแสดงรายการภาษีรูปแบบออนไลน์มาโดยตลอด และมีการพัฒนาปรับเปลี่ยนให้ทันต่อสถานการณ์ และเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด ซึ่งจะเห็นได้จากช่วงโควิดที่ผ่านมา มีการผลักดันให้มีการยื่นขอคืนภาษีผ่านระบบอินเทอร์เน็ต แทนการเดินทางไปยื่นขอคืนภาษีเองที่สำนักงานสรรพากร ถือเป็นการเชื้อเชิญให้ทุกคนเรียนรู้การยื่นแบบแสดงรายการภาษีผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์มากยิ่งขึ้น
ค่ะ จากที่ได้นำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับระบบภาษีอากรอิเล็กทรอนิกส์ หรือ E-Tax ทำให้เราได้ทราบว่าปัจจุบันการยื่นแบบแสดงรายการภาษีในรูปแบบออนไลน์ ถือเป็นเรื่องใกล้ตัวสำหรับประชาชนชาวไทยทุกคน หากท่านเป็นบุคคลที่มีเงินได้ ตามหลักเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษีแล้ว ก็ควรที่จะติดตาม หรือศึกษาทำความเข้าใจไว้อยู่เสมอ เพื่อที่ว่าเมื่อถึงคราวที่จะต้องยื่นแบบแสดงรายการภาษี ท่านจะได้นำความรู้ความเข้าใจมาปรับใช้ในการดำเนินการเกี่ยวกับภาษีได้อย่างถูกต้อง
สุดท้ายนี้บัณฑิตาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้รับชมจะเข้าใจระบบภาษีอากรอิเล็กทรอนิกส์ไม่มากก็น้อย และขอขอบคุณที่รับชมจนจบการนำเสนอค่ะ ขอบคุณค่ะ